โอ้ย โอ้ จะตกใจเบิด <laughs> สอง สี่ หก เจ็ดหน่วย โชคหมานร่ำรวยอีกแล้วพี่น้องผู้ โอ้ย น้อยๆ มัน คนคายมัน โอ้ ตุ๊ บ่เฮาจูดนี่ สบายดีพี่น้อง <laughs> กราบทักทายสบายดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับ FC ทุกคนเข้าสู่ช่อง Phengbanna คือเก่าพี่น้อง <coughs> มื้อนี้เฮาว่าสิพาทุกคนหาเลาะห้องได้เลาะเก็บหอยพี่น้อง ห้องแถวนาเฮานี่แหละ เฮามาดูดน้ำมื้อนี้ก็ได้ เฮามาสามมื้อเลย ดูดน้ำพอก็สิพอมื้อนี้แหละพี่น้อง ลมเบิดเงียบหายไป เพราะว่า <laughs> บ่ได้ลิ้นว่าวได้ลมเบิดนี่ อีกประมาณหว่างมื้ออื่นนี่ลมมาพี่น้อง ได้หมอมานี่ หาเลาะเก็บหอยจูบ อื่นลมมาก็บ่แฮงปานใดหว่าง มาได้ประมาณหว่างสองมื้อนี่แหละลมก็ หอยจูบมันอยู่ตามกิ่งไม้นี่ เต็มหม้อนี่ถือว่าไข่นะพี่น้องเอ้ย ช่วงนั้นน้ำมันหลายนะ เด้ นี่ สอง โอ้ สามหน่วยนี่ สองหน่วยตัวนี้ เฮ้ย มันจับอยู่แถวกิ่งไม้นี่แหละ นี่หน่วยบักใหญ่หนึ่งได้ทุกคน ขี้ไข่น้ำมันติดอยู่ ดิ นี่ ลูกมันกำลังมีนี่ เลิกหลายมันก็บ่อยู่เลย มาดิ อยู่บ่อนตื้นแน่ ช่วงนี้ช่วงหน้าแล้งทุกคนเลย หากินหยังก็ยาก มันบ่คือช่วงฤดูฝนนะ กึบ จับบ่ โอ้ จับ จับ เด้ เด้ นี่ จับอยู่ตัวหนึ่ง จับตัวเดียว ว่านี่เขามาหาไหลแถวนี้แหละ ไหลปลามันบ่ออก แถวเทิงนี่ มันมีสลามแล้วก็ใบไม้หลาย มันหมุนใบไม้ทุกคนเลย โอ้ย โอ้ จะตกใจเบิด <laughs> โอ้ย เยอะกว่าเลย โอ้ จับหลายดีตัวนี้ งูจกยึ่งขึ้นมาแล้วงูกินตกใจ พี่น้องเอ้ย โอ้ ดิ งูกอดอยู่ในไม้ อุ้ย แมงดา แมงดา เห็นแมงดา เอ้า เอ้า โอ้ หล่นลงไวอีหลี โอ้ แมงดาปีกกินนี่ เก็บหอยนี่เป็นตามีหวังอยู่เด้นี่ สิได้กินอยู่ เก็บหอย โอ้ 3-4 หน่วยพู้นพี่น้อง ดิ โอ้ หลายเว้ยแถวน้ำตื้นนี่ งานเข้าอีกแล้ว ปีนข้าว เฮ็ดได้วะ เดี๋ยวไปทำภารกิจก่อนนะพี่น้อง ภารกิจอันใหญ่หลวงพี่น้องเอ้ย นี่แหละ เอาหมอนี่แหละ มันสิบ่ออกอีหลีบ่ ถ่าเบิ่งนำกันพี่น้อง ปีนข้าวมันกำลังใหญ่ โดดกระดึบกระดึบขึ้นเลย ไปบาดนี้มึง เดี๋ยวๆ ตัวนี้ นี่ไงมัน นี่ บ่อนนี้มันเกาะหลายพี่น้อง โอ้ สองหน่วยเลยพี่น้อง หน่วยบักใหญ่หมอนี่ นี่โห เปิด สอง สี่ หก เจ็ดหน่วย เก็บ โอ้ แปดหน่วย นี่ นี่ มัน มาเบิ่งในสลามตาย สลามตายนี่ก็มีอยู่ บ่หลาย เด้ โอ้ เหยี่ยวบ่หลายเด้อผู้ ปาโธ่ กำปำนี่ นี่ หม้อคว่ำ มันหนัก หอย <laughs> ไปเบิดแล้วบ่ โอ้ ยังบ่ไป หอยมันหนักหอยนะ หม้อคว่ำ <laughs> สองหน่วยหาแก นี่ พอได้เก็บอยู่เด้ แต่ว่าหอยเฮาเก็บน้ำๆ นี่ เฮาต้องแช่ไว้จักคืนหนึ่งสองคืนเด้อพี่น้องเอ้ย เฮาสิเอาเมือนี่กินโลดบ่ได้ มันแยะ มันบ่คือหอยเฮาขัว สามหน่วยเรียนติดเลยพี่น้อง นี่ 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 แบบนี้ก็พอได้กินอยู่ โอ้ สี่หน่วยพี่น้อง สี่หน่วย นี่ ตัวนี้ นี่ หมานหมานหน่วยใหญ่เนี่ยตัวนี้ โชคหมานร่ำรวยอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย คันว่าเป็นคำก็ได้ 3-4 เส้นเลยพี่น้องเอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่เส้นต้นทำอิฐแหละ คันว่าไปทองคำก็ได้ เดี๋ยวจัดการก่อน พูดนะ มาหาเก็บหน่อไม้พี่น้อง ตัวมันเหลือเขาเอา ลงน้ำปิ้งหลาย นี่ บ่อนเฮาจูดนี่ ลงมาแกงใส่เห็ดกระตุน นี่ นี่ สองอันเลย นี่ นี่
มันดีครับ แต่ว่า
นี่ มันกำลังพ่นขึ้นมา นี่ เขาหักเอาเลย นี่ นี่ ตัวนี้ โอเคแล้ว นี่มันกำลังแตกขึ้นมาพี่น้อง ถ้าเขาบ่มาหานี่ เฮาน่าจะได้หาอยู่ เขามากลางคืน เฮายอมตัวนี้แหละ เอ้ย เยี่ยม แหนงมันตัวนี้ โอ้ นี่ ดຽວຊິຫັກເອົາກ່ອນນີ້ ມີແຕ່ແໜງງາມໆ. ພໍດີກິນແຊບເດ້ນີ້. ອໍ ຂາວຈັ້ວະເລີຍນີ້. ໂອ້ ພໍດີເປັນຄົນເປັນຄົນເລີຍ. ໂອ້ ຍັງອ່ອນຢູ່ ພໍດີໃຊ້ໄດ້ ພວກນີ້ໃຊ້ການໃຊ້ໄດ້. ໂອ້ ນ້ອຍໆ ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ພໍດີແຊບ. ໃຫຍ່ຫຼາຍກໍບໍ່ແຊບ ໃຫຍ່ຫຼາຍຕ້ອງໜໍ່ໄມ້ມັນຢູ່ໃນ ແບບມັນພົ້ນຂຶ້ນມາຈາກດິນໜ້ອຍໜຶ່ງ ພໍດີຄັກຄືກັນ. ນີ້ ສຸກສອງເດ້ງພຸ້ນນະ ປີ້ງກໍຄົບ ໜໍ່ໄມ້ກໍໄດ້. ສົມມັນອຶດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕົວນີ້ ແໜງຕົວນີ້ ໂອ້ ຕົວນີ້ ເບິ່ງ ໂອ້ ພໍດີຍຳຄັກ. ແໜງນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ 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 ແໜງຕົວນີ້ກະ ນ້ອຍໆ ສ່ຳນີ້ເກັບໃຫ້ລຽບພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນເອົາບໍ່ທັນເຂົາ ເອົາໄປປະສົມກັນເລັກນ້ອຍນະ ເອົາໄປປົນກັນ. ແໜງນ້ອຍມັນນີ້ພໍດີກິນຄັກນີ້ ມັນກຳລັງເກີດໃໝ່ ໂອ້ ເຕັມຢູ່. ມັນຢາກມີຂົນເດ້ ເດ້ ຂົນນ້ອຍໆ ນ້ອຍໆ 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 ມັນ ຂົນຄາຍມັນ.
มันใกล้หิมเหาะน้ำตัวนี้ หนึ่ง สอง กู เจ็บเด้ แหนงส่ำนี้พอดีกินแซ่บเลย กู น้ำปัก เถิง บัดนี้เถิง ได้แล้ว นี่ บักใหญ่เลย บาดเบิด นี่ โอ้ ພໍຫຼາຍແໜງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ໂອ້ ມັນກຳລັງແຕກແໜງຂຶ້ນນະ. ໂອ້ ໂດ ນີ້ ນີ້ ໂອ້ ໂຕ ບ່ອນເຮົາຈູດນີ້ ບ່ອນໃດຈູດມັນມີພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ໂຕ ນີ້ກະ ໂອ້ ໂຕ ດຽວປິດເອົາພີ່ນ້ອງ ປິດເອົາ. ນີ້ ນີ້ ໂອ້ ຫັກແໜງມັນນີ້ຫັກມ່ວນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ນີ້ ຕົວໃດສັ້ນຫຼາຍເຮົາກໍບໍ່ເອົາ ບໍ່ໃຫ້ມັນປົ່ງອີກ. ໂອ້ ຈິ້ມໆກັນຢູ່. ອໍ ແຖວກາງກໍ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າ. ຫັກຍາກບໍ່ມຶງ? ເອົ້າ ຕົກຊ້ຳ. ໂອ້ ຂຽວເຕັມຢູ່ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ເດ້ພີ່ນ້ອງ ໝານ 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 ກະໂຕດຮິມຝັ່ງນີ້ພີ່ນ້ອງ ບ່ອນເຂົາອັນຫາບໍ່ເຫັນນີ້ ນີ້ ຂາວຈັ້ວະບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ຂຽວເນາະ. ຄົນພໍດີງາມ ເອົາຂາວຈັ້ວະເລີຍພີ່ນ້ອງ. ອື້ຫື.
นี่ หมาน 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 โอ้ แกงอ่อนๆ ส่ำนี้พอดีแซ่บพี่น้องเอ้ย ผลงานมื้อนี้แหละ เบิ่ง เฮาสิเอาหอยไว้ออกล้างก่อน นี่ โอ้ ได้กำบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ สิเอาออกมาล้าง นี่หอยเฮา ได้แกงไงเด้นี่ ยอดน้อยๆ น้อยๆ ส่ำนี้ พอดีแกงแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวหอยเฮากะ เดี๋ยวเฮาล้างหอยก่อนพี่น้อง มื้อนี้หมานแล้วพี่น้อง ลงไปหาหอย ปิงขาวจับสอง แล้วก็ปิงเข็มสอง พอดีเป็นสี่โตพี่น้อง เฮาขึ้นทำอิดโตหนึ่งเนาะ แล้วก็ปิงจับหลายเลยขึ้นนะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าต่อไปต่อไปยังมันจับหลายกว่าเก่า อันนี้เหลืองพี่น้องเอ้ย มันจับแถวแข้งให้ ขี้ไคลน้ำได้ติดแข้งเฮานี่ มันมีใบไม้หลายนะพี่น้อง มันเลยติดแข้งเฮา เอ้า อันนี้ก็เฮาสิเอาไว้เมือกินแลงพี่น้อง มามื้อนี้หมานอยู่เด้ ได้สองอย่างพอได้มื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง เดี๋ยวโอกาสหน้า มื้อหน้า มื้อในเฮาพบพ้อกันใหม่เนาะ ขอบใจพี่น้องที่เข้ามาติดตามเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เดี๋ยวสิล้างหอยก่อน